สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้กัญญาศรีวิเชียรก็อยู่นะครับ หน้าร้านแบมบาร์เบอร์นะครับผมนี่ครับ ร้านตัดผมชายนะครับ ซึ่งยาก็ เดินทางมาที่ชลบุรีเพื่อที่จะมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ การตัดผม นะครับ ยาก็ขี่มอไซค์มาจาก โคราชเลยนะครับ นะครับ เดินทางมาเพื่อจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ กับอาจารย์แบม นะครับ กัญญามามอไซค์นะครับ น้องสายบุญนะฮะ ก็ มอเตอร์ไซค์ยาก็ได้ทำประกันมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับเบี้ย สองพันหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ เรามาดูความคุ้มครองของประกันมอเตอร์ไซค์ เอ่อเบี้ย สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทนี่คุ้มครองอะไรบ้างครับ เอ่อคุ้มครอง ความรับผิด ต่อชีวิตร่างกาย อ่าหรืออนามัยของบุคคลภายนอกนะครับ ห้าแสน บาทต่อคน สิบ ล้านบาทต่อครั้งนะครับ และก็ คุ้มครองความเสียหายของบุคคลภายนอกนะครับ ทรัพย์สินนะครับ เป็นทรัพย์สินของบุคคลภายนอก หกแสน บาท นะครับ และก็ นะครับคุ้มครอง นะความเสียหายของรถของเรา นะครับ เอ่อทุน ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซ่อมรถเรานะกรณีสูญหายไฟไหม้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท นะครับ ก็คือ และก็จะมี ประกันตัวผู้ขับขี่ด้วยอยู่ที่ สองแสน บาทนะครับ กรณีเราขับรถแล้วไป ทำให้ผู้อื่นเสียหายถึง ชีวิต นะครับ ก็ ไม่ต้องติดคุกนะครับผมก็คือ จะมีประกันตัวผู้ขับขี่ให้ที่ สองแสน บาทนะครับ ไปไหนมาไหนก็อุ่นใจนะครับ กัญญาศรีวิเชียรได้เลือกตัวที่มีแผน รักษาค่าพยาบาลด้วยนะครับ ห้าหมื่น ต่อคน นะครับ รวมทั้งเราผู้ขับขี่แล้วก็ ผู้โดยสารด้วยนะคะ ไม่เกินสองท่านนะครับ ค่ารักษาอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ ก็ สบายใจหายห่วงนะครับ เรามีเงินสำรองนะครับ น้องสายบุญนะฮะก็ มาเป็นคู่ชีพนะครับ ไปไหนไปกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำประกัน เรียบร้อยแล้วก็อุ่นใจครับ ท่านใดที่อยากจะ ทำประกันรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า หก สี่ หนึ่ง หก กัญญาศรีวิเชียรพร้อมให้คำแนะนำนะครับ ทำไว้อุ่นใจนะครับ โอเค ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับทุกท่านครับ ตอนนี้กำลังรออาจารย์เพื่อที่จะมาสอน เทคนิคในการเรียนรู้ในการตัดผม นะมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณคุณ ทุกท่านนะครับผม